สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมมีเทคนิคดีจะมาสอนกันนะครับเป็นเทคนิคการเพิ่มยอด follow นะครับหรือยอดผู้ติดตามของ Instagram กันนะครับสำหรับยอด follow น้อยนะครับยอดผู้ติดตามน้อยกันก็สามารถเพิ่มตามผมได้เลยบริการนะครับก็ง่ายๆกันเลยนะครับ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้ก่อนเลยบริการเข้ามาก็สามารถคลิกเข้ามานะครับในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับการวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วสามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับพอเข้ามากันแล้วนะครับก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ไปเลยเป็นการเข้าสู่เว็บไซต์เข้มขีดโซเชียลกันแล้วนะครับเป็นสายให้บริการเพื่อยอดโซเชียลกันนะครับตอนนี้เขาจะลงชื่อใช้การนะครับคนที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วสามารถกดลงชื่อใช้งานได้หน้าตรงนี้ไปได้เลยส่วนคนที่ยังไม่มีนะครับก็ให้ไปสมัครสมาชิกก่อนนะครับก็ค่อยสมัครใช้งานด้านบนขวามือนี้เลยนะครับ วิธีการสมัครใช้งานนะครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้ลงไปนะครับแล้วก็อีเมลนะครับต่อข้อมูลนี้ใส่ข้อมูลกันไปเรียบร้อยเลยนะครับตั้งผ่านขึ้นมาแล้วก็เลื่อนผ่านอีกครั้งนะครับและอย่าลืมติ๊กไปที่ฉันเป็นมนุษย์กันด้วยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานกันไปได้นะครับส่วนคนที่สมัครใช้งานที่ Google ก็สามารถกดตรงนี้ไปเนี่ยไปสมัครใช้งานที่ Google กันไปได้เลย วิธีการสมัครที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ชื่อใช้แล้วก็ผ่านการลงชื่อใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ตรงที่สมัครใช้งานที่ Google ไปแล้วก็สามารถกดลงชื่อใช้งานที่ Google ตรงนี้ไปเลยกดลงชื่อใช้งานมาเลยนะครับ นะกดลงชื่อใช้มาแล้วนะครับหรือเข้ามาสู่เว็บไซต์เคมขีดโซเชียลกันแล้วนะครับในเมนูหน้าครับจะซื้อใหม่จะมีหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้กันเลยนะครับมีทั้ง Facebook Instagram นะครับ YouTube TikTok Twitter แล้วก็หรือมากมายเลยให้กับเราได้ใช้กันเลยนะครับก็สามารถได้ใช้งานแพลตฟอร์มกันก่อนได้เลย วันนี้ผมจะได้ใช้แพลตฟอร์มของ Instagram นะครับก็เลือกไปที่ Instagram ตรงนี้ และมีหมวดหมู่ตรงนี้ให้เราเลือกใช้กันหลายหมวดหมู่กันเลยนะครับก็สามารถเลื่อนดูหมวดหมู่ด้วยการเพิ่มกันไปได้เลย วันนี้ผมจะใช้หมวดหมู่เพิ่มนะครับ ผู้ติดตามได้เลยนะครับ บริการพิเศษนะครับก็เลือกไปเลยจากบริการตรงนี้จะมีหลายบริการให้เราใช้หลายบริการกันเลยก็สามารถเลือกใช้งานกันได้หรือใช้บริการแรกเลยนะครับก็เลือกไปเลยนะครับ อาจจะมีคำอธิบายตรงนี้เราได้อ่านกันเป็นคำอธิบายหรือไม่ใช่คอมตรงนี้ก็สามารถอ่านก่อนใช้งานกันได้เลยนะครับต่อไปการวางลิงก์กับลิงก์ของโปรไฟล์มาเลยไป Copy มานะครับ Copy ลิงก์โปรไฟล์ Instagram มาจากนั้นก็ลิงก์มาใส่ไปช่องนี้และใส่จำนวนในการเพิ่มเข้าไปกันได้เลยเป็นการสัก100ก็ใส่เข้าไป จากนั้นไปใช้ในการคำนวณค่าใช้จ่ายกับเราเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับสามารถกดสั่งซื้อกันไปได้เลย กดสั่งซื้อที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเห็นไหมครับจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับถ้ามันขึ้นแบบนี้มานะครับก็จอสักครู่เพราะเว็บไซต์ก็ใช้เวลาดำเนินการกันนิดนึงนะครับ ระหว่างที่รอเว็บไซต์การให้เราอยู่นะครับผมจะแนะนำเมนูต่างๆนะครับของเว็บไซต์กันต่อเลยนะครับเมนูต่อมาจะเป็นเมนูบอร์ดการสั่งซื้อที่ขึ้นมากับเราได้กันเลยครับว่าเราสั่งซื้อบริการไหนไปนะครับมีออเดอร์ดีครับบริการที่สั่งซื้อนะครับจะมีลิงก์ใส่เข้ามากันด้วยนะครับสามารถคลิกเข้าไปเพื่อตรวจสอบกันได้เลยครับว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับส่วนตัวนี้สถานะของเว็บไซต์บอกเราอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นะครับ ต่อมาจะเป็นเมนูเติมเงินก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางกันเลย มีช่องทางสแกน QR Code นะครับ TrueMoney Wallet อังเปาเลตคริปโตก็สามารถเลือกใช้งานกันได้เลยนะครับมีวิธีการหรือขั้นตอนการดำเนินการอยู่ด้านล่างเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเลือกใช้งานได้ตามความสะดวกกันไปได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูแนะนำเพื่อนนะครับสามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนนะครับมาใช้งานเว็บไซต์นี้ได้ง่ายกันเลยนะครับแค่คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆนะครับของคุณผู้ชมได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันก็จะได้อัตราค่าแนะนำตัวนี้ถึง5%กันเลยนะครับตัวนี้เปิดเป็นการสร้างรายได้ให้กับคุณผู้ชมกันไปได้เลย ต่อมาจะเป็นเมนูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ครับคุณผู้ชมท่านใดที่ใช้งานเว็บไซต์ในจำนวนเงิน500 บาทขึ้นไปกันแล้วนะครับสามารถเข้ามารับชมซีรีส์จีนตรงนี้ฟรีกันทุกเรื่องเลย อาจจะมีอัปเดตใหม่กันทุกเดือนด้วยนะครับก็ห้ามพลาดสำหรับซีรีส์หนังจีนตรงนี้เลย ต่อมาจะเป็นบริการทั้งหมดครับเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้แล้วสามารถเข้ามาค้นหาบริการตรงนี้กันได้นะครับ หรือบริการจากตรงนี้จะมีทั้งเรทราคาเลยขั้นต่ำเลยขั้นสูงสุดตรงนี้บอกกันด้วยแถมมีคำอธิบายตรงนี้ให้เราสามารถคลิกเข้าไปเพื่ออ่านคำอธิบายก่อนใช้งานกันไปได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเมนูติดต่อแอดมินนะครับมีปัญหายอดไม่ขึ้นไงสามารถเข้ามาติดต่อแอดมินกันได้ก็จะมีตัวชื่อแบบนี้ให้เราเริ่มหมวดกันไปนะครับแจ้งปัญหานะครับใส่เลขออเดอร์ลงไปนะครับพิมพ์ข้อความบอกแอดมินกันไปได้เลยส่งไปเป็นรูปภาพหรือฝากขาสามารถกดตรงนี้ไปนะครับส่งรูปภาพให้กับแอดมินได้ทราบและกดส่งตัวกันไปได้เลยนะครับหรือใครสะดวกติดต่อทางไลน์ก็สามารถเข้าไปที่ไลน์ตรงนี้สแกน QR Code ไปติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับ เอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราเปิดขึ้นมาดูกันดีกว่านะครับตอนนี้นะครับยอดติดตามของเราเพิ่มมากันแล้วยังตอนนี้ยอดติดตามก็อยู่ที่5สามารถกด refresh หน้าจอในครั้งได้นะครับเพื่อดูว่าเว็บไซต์ต้องการให้เราเสร็จสิ้นกันแล้วหรือยัง เพิ่มมาที่100กันแล้วนะครับก็จะเหลืออยู่ที่5คนนะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น83คนกันแล้วก็จะเพิ่มมาแบบนี้เรื่อยๆเลยให้กับเราจะครบกันเลยนะครับ ทีนี้ก็จะรอสักครู่นะครับเพราะใช้เวลาเหมือนกันกันนิดนึง ผมจะรอเหมือนกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับไปตัดขึ้นมาอีกทีตอนนี้ยอดติดตามเพิ่มมาที่100กันเลยดีกว่านะครับ กลับมาจากเมื่อสักครู่นี้ตอนนี้ยอดติดตามทำการเพิ่มมาที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็จากเดิมอยู่ที่5คนนะครับตอนนี้เพิ่มมา105กับเราจนครบกันแล้วนะครับก็เพิ่มมาเรื่อยๆให้เราจะครบกันเลยนะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดการใช้เว็บไซต์นี้ครับการใช้บริการต่างๆของเว็บไซต์นี้บริการวางลิงก์ของเว็บไซต์ไว้ข้างล่างคลิปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสามารถเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้เลยส่วนสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก็ขอบคุณที่รับชมและฟังด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมต้องลาไปก่อนก็สวัสดีครับ